มีเสือดาวเสือฟ้า
อุ้ยเหล็กนะอันนี้นะอันนี้นะดีนะ
เป็นเหล็กเหรอ กระสอบเป็นเหล็กลูกค้าต้องตัดระวังนะคะตัวนี้
โอ้โหปัด ป้ายนี้นะจ๊ะลูกค้า
ป้ายจับมือนะครับ
จัมโบ้จัมโบ้
jumbo ป้ายจับมือ
มาแล้วจ้าสีหักโทน นี่
งานขายดีนะคะสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนงานตัวนี้ปนแบรนด์นะคะ
แบรนด์เยอะอยู่แล้วนะคะ
ลูกรีวิวส่งฟรีแบรนด์บึมผ้าสะอาดนะคะ ลงทุน สองพันสองร้อย รับสินค้าที่หน้าบ้านเลยวันนี้หนูส่งฟรีให้ทุกกระสอบนะคะ ทุกกระสอบลูกที่ลูกค้าโอนวันนี้นะ ที่ลูกค้าโอนวันนี้นะจ๊ะ เอาลูกใหม่ก็ได้ลูกรีวิวก็ได้นะ Topshop แม่ Topshop ยู เอส จ้า Topshop ก็มา Made in Canada
สวยสวย
โอ้ยแบรนด์เยอะลูกค้าแล้วก็ ออกไซส์แบบ ไซส์ใหญ่เยอะอยู่นะ
เออวันนั้นถ่ายรูปไปแล้วไอ้พาให้ยัง ฮะฮะร้อยโลถ่ายให้แล้วนะเห็นไหมพา
อ้าวเหรอ
พี่เขาบอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างพี่ พี่วันใหม่หมดยังเนี้ย พี่วันใหม่หมดยัง แล้ววันนี้สิบห้าลูก
ไม่ค่ะ
กางเกงตัวนี้นำเสนอนะพี่ขายง่ายนะ ขายง่ายดีแล้วก็ผ้าสะอาดดีด้วย ออกไซส์ใหญ่เยอะด้วย ดูสิ แม่บ้านเนาะสะโพกใหญ่ ผ้าสะอาดด้วยอ่ะ ลูกค้าเรื่องของเรื่อง เนี่ย Ann Taylor มีทั้งเอวยืดเอวกระดุมเอวปกตินะคะพี่ ผ้าคอตตอนผ้ายืดบ้าง ผ้าเขาเรียกว่าผ้าลีนินบ้าง
ผ้าลินินเยอะมากป้ายเนี้ย นี่
สไตล์กระเป๋าข้างก็มีนะคะ เท่ๆ
สีขาวก็ขาวมากขาวจั๊วะ
ขาวบริสุทธิ์
เออ
ลูกค้าเนี่ยแบรนด์เยอะนะเนี่ย อะไรเนี่ย มีของแถมนะ
น่ารักดีออก
แถมลูกค้านะคะ สวยด้วยดูดิ
มันไม่ได้ดูนะเนี่ยเจอแล้ว
นี่ขนาดผ่านตานะ
เอ
เออ
อวิ่งมาเตะตาเลยดู
ขนาดไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ไม่ทำอะไรเลยแค่เนี้ยเฉย
ขาหักขาหัก
สามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนซาร่าก็มา Topshop ก็มา ลีก็มา ออกไซส์ใหญ่เยอะอยู่นะคะ ลูกค้ากระสอบนี้
อะไรนะห่าง
Old Navy Loft ค่ะ
รอบรอบรอบเนวี่
Loft โอเน Banana Republic อะไรวะเนี่ย แบรนด์ล้วนเหรอเนี่ย
อ่านไม่ออกก็ผ่านนะคะอ่านไม่ออกก็ผ่าน
อ่ะ นี่ตาไอคอฟอันบาโล แบรนด์เยอะนะ ลูกค้าผ้าสะอาดดีนะ
ผ้าลีนินเยอะมาก
ตัวนี้นะคะ งานขายดีที่ แม่บ้านชอบมากใส่ง่ายเนาะใส่ง่ายๆ มีทั้งเอวปกตินะคะ Banana Republic อีกแล้ว ลินินเยอะด้วย สวยด้วยผ้า เนี่ยเจคริว นี่
มอสซูโม่
ตัวนี้งานปักน่ารักเชียว ปักเป็ด ปักอะไรวะ นกฟลามิงโก้เหรอ ปักเรียกปักตัวอะไรพี่ตา เป็ด เป็นปักเนอะน่ารักมากเลยลูกค้า
เออนกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำอ่ะ
เออ
Dockers ก็มา ยายตาต้องใส่แว่นแล้วนะยายตา
ไม่รู้แว่นเขามีอยู่ว่าแว่นอันนี้ โอ้ไม่เจี๊ยอีกแล้ว โอนาวีก็เยอะนะบึมบาม
โอเนวี่บึม
เออโอนาวีโอนาวี
โอเนวี่บึมบอกเลย
โอนาวีเป็นปกติเลย
แบรนด์สากลต้องมีแน่นอน แม็ก นี่นินเยอะจัง คุ้มนะคะลูกค้าลูกหกสิบหกค่ะ
คุณ คุณพี่บอกสนใจอะไรพี่
สนใจรับลูกรีวิวหรือลูกใหม่ก็ได้นะคะ
สนใจก็จัดเลยค่ะสนใจจัดเลย
ลูกรีวิวส่งฟรีทั่วประเทศพี่รอรับสินค้าที่หน้าบ้านเลยจ้ะ
สนใจจัดเลยจ้า
ไล่ดูตั้งแต่แรกจนจบก็ได้เอาลูกใหม่ได้ลูกรีวิวได้ว่า
ว่า
ฮะ
แบรนด์กีฬาล้วน
ใครอะ ยืดแบรนด์กีฬาล้วนยืด ยืดแบรนด์ล้วนไง
เสื้อกีฬาเปล่า
ไม่ไม่ไม่หนูคุยกับลูกค้าแล้ว เมื่อเช้าเขาโทรมา
มีด้วยเหรอ
สอยคนคัดอยู่ไงยืดแบรนด์ล้วนไง ยืดกีฬาล้วนอ่ะ
ที่คัดเอาไว้เหรอโอ้โหได้กี่ตัวเอง
เออ
ห้าสิบตัวถึงป่ะ
ก่อนนั้นนั้นมันมีกระสอบไม่เหรอหมดแล้วเหรอ
ไม่มี เอางานกระสอบนั้นเป็นเสื้อกีฬาแบรนด์ล้วน เอาพี่ว่ามันเป็นเสื้อกีฬานะก็เลยงงอยู่ ไม่ยืดเหรอ เสื้อกีฬาแบรนด์ล้วน
เยอะจังเลยลินิน
คัดไปกี่ตัวเองวาง สี่สิบตัวห้าสิบตัวเองแบรนด์แต่ก่อนมีมีแล้วหายาก
เอาเหรอ นิวยอร์กคอมพานี
แต่ก่อนเยอะมันขยัน
หืม
คนแรกๆมันขยันคัดไงเดี๋ยวนี้ก็ เข้าอีกโอ้
ตาม step
เออ
ตาม step
มาใหม่ไงมาใหม่มาใหม่ที่ ออเดอร์เพิ่ม
ตามสไตล์
อืมอย่างนี้เลยเก็บบ้านด้วยหนักกว่าเก่า
ฮะเฮ้ยถามจริง
เออ รู้หรือว่า
รับลูกรีวิวค่ะ
ได้เลยค่ะจัดไปค่ะ
รู้ว่ามันมีคนมาเข้า
สะอาดมาก
เราคิด
ทักแชทได้เลยจ้ะพี่ทักแชทเลยสนใจกระสอบใหม่ก็ได้นะวันนี้หนูส่งฟรีให้ทุกคนนะคะ
แล้วมีคุณพี่สนใจสนใจจ้ะ รัตนา
มาโลดมาโลด เนี่ยแบรนด์เยอะเชียว นี่ก็แบรนด์สไตล์
เขาเก็บ เขา
นี่ลินินนะ
เขาเก็บเงินถูกดินตามสั่งมาทั้งที่ตลกดารา เออ
ส่องเก่ง มาคู่เลยเหรอ
เออ โอ้ไอ้หูเนี่ยโอ้
นึกว่าจะอยู่
เออคิดว่าจะแน่แล้ว คิดว่าโอ้มามันมากมายดีทำงานที่ไหนได้โอ้
หมดแล้วตัวสุดท้ายมา ลูกรีวิวลูกใหม่โอนวันนี้ส่งฟรีทุกคนขอบคุณค่ะ